สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกันคือเก่านะคะกับสาวติ๊กพาเพลินคนผู้ให้ใหญ่ใส่แป้งเปิ่งกหมูเก่านะจ๊ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินแกงขี้เหล็กใส่หนังเปื่อยๆนะคะรอบดึกมื้อนี้มาแพ็คคู่นะคะมากับผู้บ่าว ผู้บ่าวจากช่อง ทีมงานส้มซาวนะคะ มื้อนี้มีผู้บ่าวมากินข้าวนำกะก่อนสิไปกินข้าวกะ
ก่อนนะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวติ๊กพาเพลินกับช่องทีมงานสมซาวในเด้อค่ะมากินกันเลยค่ะ เอาเอาตั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะมันเคียง <laughs> รอบดึกเลิกงานดึกก็กินดึก
อืม ได้กันได้กัน ป้าบักพริกนะ
มีบักพริกหล่อแล้วนะจ๊ะนี่ลูกโดด
มันอิ่มหรอ
บักพริกหล่อ เอาบ่นี่จ้า แซ่บขนาด ลูกโดด
พังโพนพังโพน ฮ้อนเด้
คิดว่าสมัยจะเป็นเด็กน้อยเนาะ ผู้เฒ่า ตากับยายเฮ็ดกับข้าว สิใส่บักพริกลูกโดดจังซี่ล่ะจ้ะ หลานกินน้ำย่านกินเผ็ดบ่ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินเผ็ดปะเนี่ย เพิ่นก็ใส่บักพริกเอาจังซี่ล่ะ
เผ็ด
แกงแล้วใหม่ๆเด้อจ้ะนี่ควันห่วยๆอยู่ บ่ได้ลงวิธีทำให้เบิ่งจ้ะ แกงง่ายๆบ้านๆ
คำใหญ่โพด
มาได้จ้ามากินน้ำกันแซ่บๆ คำใหญ่ตาสวด
พริกของพริก
เมนูยั่วน้ำลายคนไกลบ้านเนาะจ้ะนี่เนาะ ผู้ใดไปอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่กรุงเทพกรุงไทย กินฮอดบ้าน
สนามรอคอย
อืม แซ่บ
มองเข้า เฮ็ดได้เนี่ย
น้ำพริกของแท้ เลิกงานดึกมาเฮ็ดกินดึกก็อย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้อง ผักชี ผักชีลาว
ใช่ไหนผมเนาะ
ใส่กับมือ
ห่างเลยเนาะ
แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บหลาย นี่พริกตำเราพริกตำเนี่ย
แซ่บแซ่บ
โอ้หนังมันเอ็นอ่อนเนาะ
หนังเปื่อยดีจ้าพี่น้อง บักแข้งก็มี
นี่ก็หอม
อืม
ลาดยางแล้ว
อืม บักพริกเหรอ อืม ทำไงตาสวด ผักขี้เหล็กกับผักขี้เหล็กไอ้ซื้ออยู่ตลาดเนาะจ้ะเพิ่นต้มเสร็จแล้ว หนังงัวเพิ่นหนังงัวเพิ่นก็ต้มสุกแล้ว เพราะว่าเราเลิกงานดึกเราบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะจ้ะ
นี่แหละลูกโดดเลย โอ้ออกหูเลยปะ
ผักขาก็มีเด้อเฒ่านี่
โอ้ เสียงดังวะ แซ่บดิ
มันมักสดเนาะ
มาแข่งนะ
ฮักเมียหลายบ่
เอาต้องมาพริกนะ
<laughs> ฮักเมียหลายเด้อเอาแต่บักพริกให้เมียโอ้ย
หนังนะพังดีเลย กับแก้มมึงเนี่ยป่ะ
เอา นำกันจ้า คำนี้บักพริกหลอเม็ดใหญ่ๆ
ไม่เอาครับ
แกงกระทะหนึ่ง
ทานทาน ใช้ไปมันกินมัน รักเลย
อิ่มแล้วเด้อจ้าอิ่มแล้วเด้อ อิ่มไปเท่า
กินละ
นี่เลยเด้อจ้านาเพิ่น จากช่อง ส้วมซาวอุดรนะคะ นี่แหละค่ะนาเพิ่นเบิ่งไว้ ใครต้องการคาราโอเกะเอ็กตีมของแท้ กะฝากติดตามช่อง ส้วมซาว ทีมงานส้วมซาวอุดรในเด้อจ้า ทักหาเพิ่นได้จ้า
หอมเนาะ
อิ่มแล้วเด้อจ้านี่พี่น้องคำสุดท้าย แกงหม้อบักใหญ่ก็กินเบิด อ่ะ คำสุดท้าย
ส้นส้นส้น ส้น
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ